เจ้าเซื่อเรื่องพญานาคบ่
ก่อนที่พวกเราจะลงไปในถ้ำเพียงดิน เราก็ไปพบกับการทำพิธีกรรมบางอย่างที่คล้ายกับการเข้าทรง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ พญานาค มีจริง หรือไม่ กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้พวกเขาได้อ้างว่า องค์พญานาคได้มาประทับร่างทำให้เกิดอาการแปลกๆที่หาคำอธิบายไม่ได้ คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ห้องนี้คือห้อง
ธิดานาคราชครับผม
ก็จะเป็นเหมือนห้องแบบซอยๆทั้งหมดสี่ห้องใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบุตรสาวของปู่กับย่ามีทั้งหมดสี่พระองค์ด้วยกันนะครับผม
คุณผู้ชมครับ อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด กล้องของทีมงานที่จะต้องถ่ายภาพนิ่งภายในห้องนี้ อยู่ๆก็ไม่สามารถกดชัตเตอร์ได้
คือทีมงานพวกเราสุดเกล้านะฮะกำลังจะถ่ายภาพนิ่งนะฮะที่บริเวณห้องพระธิดา แต่ว่ากล้องกดไม่ติดฮะอันนี้สดๆเลยดู
โฟกัสแล้ว
อันนี้ภาพนิ่งนะฮะ
อะไรลองกดดิ
มันไม่ มันไม่แชร์อ่ะ
คือแชร์ไม่ได้ฮะถ่ายไม่ได้ ขนลุกเลย
เฮ้ยพี่ผมกดถ่ายภาพนิ่งไม่ได้เว้ยพี่
หลังจากนั้นน้องช่างภาพก็ได้ทำการไหว้ขอขมาต่อองค์พญานาค ไม่น่าเชื่อครับ ว่ากล้องก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เอานี่ไง
เฮ้ย ได้ป่ะ
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
จริงเหรอ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ไม่ได้ปรับกล้องไม่ได้อะไรเลยนะ
ใช่เมื่อกี้
และภาพที่ถ่ายได้ก็คือภาพนี้ครับ
แล้วลูกไฟที่เขาเชื่อว่าออกจากพญานาคเป็นอะไรของของพญานาคครับ
ถ้าพูดถึงความเชื่อ ออกพรรษาเนี่ยเป็นองค์พญานาคทุกพระองค์ชุมนุมหรือว่ามาประทับครับผมเป็นลักษณะเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นมาผมเคยเจอนะ
เหรอเป็นยังไง
ผมไปดูที่รัตนวาปีปีที่แล้ว จะเป็นลูกโอมสีชมพูก็คือจะไวมากครับผมที่รัตนวาปีก็ขึ้นเยอะนะครับผม
เดี๋ยวผมพาพี่ไปเย็นนี้ คือตอนนี้นะครับรอลุ้นคือจะบอกฝั่งนู้นน่ะเพื่อนบ้านเราสปปลาวเขาเฮกันไหลเฮแล้วนะครับพี่ที่ที่เขาดูแลงานเขาบอกว่าทางนู้นน่ะเห็น แต่ว่าทางเราไม่เห็นผมก็แปลกใจว่าก็ในเมื่อแม่น้ำเดียวกันหนู
แม่น้ำเดียวกัน
ทำไมเราไม่เห็น
ทำไมเราไม่เห็น
และเวลาหนึ่งทุ่มทีมงานก็ได้เห็นบั้งไฟพญานาคลูกแรกขึ้นมาจากแม่น้ำโขงครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะไง ขึ้นแล้ว
เมื่อกี้ไง นั่นแหละเมื่อกี้นั่นแหละ
อุ้ยสูงเลยอ่ะ มาแล้ว
ซึ่งก็ตรงตามที่ได้รับข้อมูลมา บั้งไฟพญานาคนั้นเป็นลูกไฟทรงกลมสีแดงอมชมพูไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีควันครับ ระหว่างที่ชมบั้งไฟพญานาคนั้นก็มีบั้งไฟพญานาคอยู่ลูกหนึ่งครับที่แตกต่างกับลูกอื่นบั้งไฟพญานาคลูกนั้นอยู่ๆก็เหมือนกับระเบิดกลางอากาศและตกลงมาสู่ท้องน้ำครับ
ไปออกข้างเดียวค่ะไปออกข้างเดียว คนใกล้เลย เอา
เออทำไมมันร่วงวะ
ใช่ใช่คือใช่ เอ้าทำไมอย่างนั้นน่ะแล้วมันพุ่งออกมาอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยแต่ก็พุ่งมาจากใน
แต่มาพุ่งตรงนี้นะ
มันพุ่งอ่ะ
ป่านะ
แต่มันไม่มีคนจูด
นี่ก็คือความเชื่อและตำนานที่เกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคของชาวบ้านริมโขงคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ